ขออนุญาตนะคะ อาจารย์แม่ขอมาทางใช้สื่อสารโซเชียลนี้ให้ได้เกิดประสิทธิภาพและก็เป็นประโยชน์สูงสุดนะเจ้าค่ะ ขอโอกาสมาทางนี้นะเจ้าค่ะว่าอย่างนี้ว่า ก่อนอื่นก็กราบนมัสการแล้วก็อนุโมทนามหาบุญมหากุศลกับอาจารย์แม่นะคะ กับทุกๆ การขวนขวายในกิจอัน กิจที่ร่วมทำไว้ในพุทธบริษัทและพระพุทธศาสนานะเจ้าค่ะ ขออนุญาตเจ้าค่ะ ชื่อแม่ชีน้ำนะเจ้าค่ะ ชื่อแม่ชีน้ำหนึ่ง ตอนนี้เอ่อชีน้ำก็มาอยู่ที่ขอนแก่นเจ้าค่ะ อยู่ที่ขอนแก่นแล้วก็บวชอย่างนี้มาได้สักเอ่ออยู่ในเส้นทางพระศาสนามาได้สักสิบสาม สิบสามปีนี้แล้วค่ะ แล้วทีนี้ก็ด้วยว่าอืมไม่ได้อยู่วัดค่ะ ก็มาทำสถานที่ตรงนี้ค่ะ สถานที่บ้านตัว เอ่อ บ้าน บ้านมรดกแม่เนี่ยมีอยู่ไร่หนึ่ง ก็เลยจะทำเป็น เอ่อ ที่บำเพ็ญที่พักของเราอย่างเงี้ยค่ะ ปรากฏว่าทำทำไปอยู่ๆไป มันก็มีเด็กๆเยาวชนเข้ามาเยอะมากเลย แล้วพื้นที่เนี้ย หมู่บ้านนี้นะคะ เป็นพื้นที่สีแดงในเรื่องของยาเสพติดนะคะ ทีนี้ก็กลายเป็นว่า เอ่อ พอเรามาอยู่เนี่ย เราก็มองเห็นเด็กๆ ซึ่งยังก็เลยมองดูว่า เอ๊ะ เราน่าจะเป็นประโยชน์หรืออะไรแก่พวกเขาได้ ที่เราจะไม่ได้เห็นเขาเนี่ย พอเติบโตขึ้นมาแล้วก็เดินทางไปทางนั้น ก็เลยมีกิจกรรมเล็กๆนะคะ ให้เขานั่งสมาธิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปรากฏว่าก็เริ่มมาเราก็เลยต้องเปิดโรงทานเป็นครัวเมตตา ทีนี้กำลังของน้ำเนี่ย โดยพื้นที่นี้นะคะ มันจะไม่ได้มี เขาเรียกว่าอะไร เขาไม่ได้มีศรัทธากับแม่ชีนะคะ ที่เขต เขตนี้เขาจะไม่ได้มีศรัทธากับแม่ชี ดังนั้นความเป็นอยู่ที่ว่าเขาจะมา เอ่อ มาอะไรกับแม่ชีเนี่ย ก็ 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 ก็จะไม่ได้รับตรงนี้ด้วยว่ายังไงอย่างนี้นะคะ ก็เลยจัง ก็เลยชีก็เลยทำไปโดยแบบว่า เออ พอมีใครเห็นด้วยหมู่กัลยาณธรรมที่เห็นด้วยก็ส่งเสริมก็ ก็เป็นบางครั้งบางคราวเป็นอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้สม่ำเสมอชีก็เลยเหมือนกับว่าเกิดประโยชน์ได้ไม่ได้เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ สถานที่หรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังไม่ได้มีมากพออย่างเงี้ยค่ะ อาจารย์แม่คะ ทีนี้ก็มองว่าเออถ้าเราจะทำประโยชน์นะมันต้องมีคนที่เห็นด้วยและการส่งเสริมการอะไรอย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะใช่ไหมเจ้าคะแล้วทีนี้ก็มันถึงจะ เดินต่อไปได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยจะกราบ กราบมาทางอาจารย์แม่ว่า <laughs> อาจารย์แม่มีฤทธิ์เยอะ <laughs> ขอความเมตตานะ ขอความเมตตาอาจารย์แม่ว่า มองดูว่าจะมีการพิจารณา เชิญเชิญอาจารย์แม่พิจารณาร่วมกันไหมนะเจ้าคะว่า เรามีกลุ่มเยาวชนอย่างนี้เราอยากให้เห็นเกิดพอ อย่างเห็นเห็นว่า คือเขาเห็นว่าเขาเห็นว่าเราเข้ามาใกล้ๆเราอย่างนี้ใช่ไหมคะ ใจเขาก็จะน้อมไปในทิศทางที่ว่าเออเขาจบป หก แล้วเขาก็อยากจะบวชเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จีก็เลยประมาณว่าที่มาหาเนี่ยก็จะประมาณป สามปสองปสามปหนึ่งปสองปสามปสี่ปห้าถ้าปหกโตไปแล้วอย่างเงี้ยก็จะไม่ค่อยมาแล้วค่ะก็จะมีทิศทางอื่นไปอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้ก็มีเด็กอยู่ประมาณเอ่อ สาม สาม สามคนเนี่ยค่ะเด็กประมาณสามคนว่า ถ้าผมจบปหกแล้วผมก็อยากจะบวชเรียนอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้ด้วยอย่างนั้นนะคะด้วยพื้นที่ตรงเนี้ยมันจะมีเหมือนกับว่า กลุ่มที่หลงหลงทางไปไปเสพยาแล้วเขาก็อยากจะออกยา เพราะการออกจากยาบ้าเนี่ยเขาจะต้องเหมือนกับเขาไม่ได้กินเนี่ยเขาก็จะนอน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 แล้วเขาก็จะกินแล้วเขาจะนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กลายเป็นว่า เราก็ต้องมีเหมือนกับว่า มีข้าวมีอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่อยๆเลี้ยงไปอย่างเงี้ยค่ะ กลายเป็นว่าเราต้องเลี้ยงคนนะคะ เขาก็เป็นโอกาสให้เราได้แบบว่าขวนขวาย สร้างสรรค์อยู่อย่างเงี้ยค่ะว่า ทีนี้มันมีเนื้อเนื้อที่ไร่หนึ่ง มันก็ยังไม่ได้สร้างอะไรเลยนะคะยังไม่ได้สร้างอะไรเลยนะคะก็อยู่เล็กๆอยู่อ่าอยู่เป็นเล็กๆอะค่ะ เมื่อคืนนี้ก็จะมีเด็กมา ขอพักด้วยอย่างเงี้ยค่ะ เด็กก็บอกว่าพิษภัยใน ในสังคมมันก็ในชุมชนในครอบครัวเขาก็มีอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมีเด็กมาพักด้วยก็เดี๋ยวจะส่งรูปให้อาจารย์แม่ดูนะคะว่า แล้วทีนี้ก็อันนี้ประมาณนี้เกริ่นๆให้ทราบประมาณนี้นะคะมองว่า ความเป็นไปได้ในการ ที่จะเป็นประโยชน์ ในสังคมหย่อมนี้นะคะ จะเป็นจะเป็นไปได้ยังไงบ้าง ขอคุณแม่ชี้แนะนะคะแล้วก็อนุโมทนาแม้พระอาจารย์ท่านพระอาจารย์จรัญที่ท่านไปธุดงค์ที่อินเดีย ลูกก็ได้เห็นใน ในสื่อนะคะในสื่อแล้วก็น้อมอนุโมทนา อาจารย์แม่ได้เป็นกำลังให้กับพระภิกษุสงฆ์ผู้มา ค้นหาวิโมกขธรรมนะคะ คุณแม่ก็เห็นอยู่นะคะ เห็นอยู่ ก็ตามดูอยู่นะเจ้าค่ะ การนี้ก็มองว่า อืม เอ่อ วาสนาลูกก็ได้มาเกี่ยวกับเยาวชนเนาะ เยาวชนกลุ่มเสี่ยง เพราะว่าพ่อแม่เนี่ยไปทางโน้นหมดแล้วอย่างเงี้ยค่ะ มองดูว่าอาจารย์แม่เนี่ยจะมีอะไรแนะนำนะคะ แนะนำก้าวนะคะ น้ำหนึ่ง แล้วทีนี้ก็จะได้รังสรรค์ให้เป็นประโยชน์ ให้แข็งแรงอย่างเงี้ยค่ะ ให้ลูกได้แข็งแรง ได้ ได้ทำประโยชน์ต่อไปอย่างเงี้ยค่ะ ได้เกิด ได้ให้ ได้ชีวิต ให้ชีวิตกับชีวิตที่จะเติบโตไปภายภาคหน้าอย่างเงี้ยค่ะ ด้วยความเคารพก็ทำคลิปสั้นๆมาประมาณนี้ก่อนนะเจ้าค่ะ เอ่อ ขอสมาอภัยหากว่ายังไงนะเจ้าค่ะ ขอ ขอขมา ขอกราบขอขมาขออภัย หากว่ายังไงขอชี้แนะนะคะ ขนาบตักเตือนด้วยนะเจ้าค่ะ หากมีจังหวะโอกาสลูกก็จะไปกราบด้วยตนเองเจ้าค่ะ ด้วยความเคารพเจ้าค่ะ สาธุเจ้าค่ะ